ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันศิริรักษ์จันทรมานนท์ที่ปรึกษาประสานงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนภาคเหนือตอนบน ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็มาพบกันอีกครั้งในวันนี้นะคะ วันนี้ดิฉันมีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญ ซึ่งได้มานั่งกับดิฉันณตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่เสน่ห์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เสน่ห์เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ อยากจะให้เล่าประวัติสักเล็กน้อยให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังนะคะ
ครับเอ่อผมรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ ขณะนั้นอายุ เอ่อ ยี่สิบ ปี มาดำรงตำแหน่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ในกรมที่ดินนะ ในผมก็ทำในด้านแผนที่นะครับ อยู่กรมที่ดินมา ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ ไม่ทราบว่าทำงานแบบไหนนะครับ ก็มาทราบตอนหลังว่าจะต้องไปคลุกคลีกับชาวบ้าน จะต้องไปสำรวจพื้นที่ในพื้นที่ในท้องนาท้องไร่ ได้พบปะกับประชาชนก็รู้สึกมีความสุขดีครับ
ค่ะ จากการที่ได้มาจากจบแล้วแล้วก็มาได้บรรจุที่เชียงใหม่นะคะ เดิมเคยคิดไหมคะว่าจะต้องอยู่กรมที่ดินนะคะ
เอ่อไม่คิดนะครับ เพราะว่าช่วงนั้น เอ่อทำงานก็คือทำงานอะไรก็ทำก่อนนะครับ
หาเงินไว้ก่อนนะคะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ และหลังจากที่ทำไปแล้วมีความสุขนะคะ ที่ได้พบปะชาวบ้านนะคะ เมื่อกี้พี่เล่าให้ฟังเนาะว่าได้ไปพบปะชาวบ้าน
ใช่ครับ
ไปพบปะ แล้วก็ได้ทำอะไรบ้างคะเกี่ยวกับงาน
คืองานที่ผมทำนี้เป็นงานเกี่ยวกับทำแผนที่ ไปการไปออกโฉนดที่ดินให้ชาวบ้านนะครับ จะต้องไปเดินในท้องทุ่ง ท้องนา ท้องไร่ ได้พบปะชาวบ้าน ซึ่งเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน และผมก็เป็นคนชนบทก็มีความสุขดีครับ
ค่ะ และก็เหตุที่ได้ทำอย่างนี้เนี่ยนะคะ ในช่วงนี้เราได้ถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พี่เสน่ห์ได้น้อมนำเอาส่วนใดของงานพระองค์ท่านที่มาเป็นแบบอย่าง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน หรือมาเป็นเป็นการทำงานที่กรมที่ดินนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
ครับ ทุกครั้งที่ผมเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถือแผนที่นะครับ ผมก็มีความสุขใจมาก เพราะว่าผมได้ มีแบบอย่างที่พระองค์ท่าน ทรงนำ และทำให้ผม ประทับใจ ในการทำงานในอาชีพของผมนี่นะครับ
ค่ะก็เหมือนกับว่าพ่อหลวงเรา เวลาท่านไปไหนนะคะภาพที่ติดตาปวงชนชาวไทยก็คือภาพพระองค์ท่านนั้นถือแผนที่สะพายกล้องเดินไปตามท้องทุ่งท้องนาป่าเขาลำเนาไพร
ใช่ครับ
พบปะประชาชน
ครับ
นะคะ
ครับ
พี่ก็เลยตอนช่วงนี้ก็เลยนึกถึงพระองค์ท่านว่าเอ๊ะสมัยที่พี่ทำงาน
ใช่ครับ
ก็เดินถือแผนที่ไปแล้วก็แบ่งปันความสุขเพราะความสุขของชาวบ้านนี่ดีนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าพอเขาได้โฉนดได้อะไรก็สามารถที่จะเอาไปจำนอง
เออ
นะคะใช่ไหมคะแล้วก็เอา
ครับ มันเป็นความสุขของชาวบ้านครับครับ
ค่ะแล้วก็บางทีจำนองแล้วก็เอาเงินมาส่งลูกหลานเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
ก็ก็เป็นความสุขนะคะนั่นคือพี่ได้มอบความสุขให้กับ ชาวบ้านเหมือนพระองค์ท่านเหมือนพ่อหลวงของเรานั้นเวลาท่าน ไปเสด็จไปที่ไหนก็ตามท่านให้ความสุขแก่ปวงชนชาวไทย
ครับครับ
ทุกหย่อมย่าเลยนะคะ
ครับใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่พี่มีความประทับใจแล้วก็อยากมา ออกร่วมรายการกับป้อมในวันนี้นะคะใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะและก็วันนี้ได้ข่าวว่าพี่ ได้ นำเพลงในฐานะที่ชอบร้องเพลงด้วยนะคะเพราะเป็นความสุขอย่างหนึ่งหลังจากเกษียณอายุราชการเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะก็มีความสุขกับการร้องเพลงและก็ วันนี้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่สุดหาไม่ได้ ได้ข่าวว่าพี่ได้นำเพลงพระราชนิพนธ์ ชื่อเพลงอะไรนะคะ
ครับเพลงแสงเทียนครับ
อ๋อเพลงแสงเทียนนะคะ
ครับ
ซึ่งเพลงแสงเทียนนี้จะเป็นเพลงลำดับที่เท่าไหร่ในสี่สิบแปด ลำดับ เพลงพระราชนิพนธ์มีตั้งสี่สิบแปดนะคะพี่
โอ้ครับครับ
ค่ะ มีสี่สิบแปดเพลงเพลงพระราชนิพนธ์ทุกเพลงมีความหมายทั้งนั้นเลย
ครับ
และก็เรา ในฐานะ ป้อมอยู่ตรงนี้ป้อมก็อยากจะน้อมนำเอาเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านนั้นนะ ได้สื่อไปหาประชาชนชาวไทยได้รำลึกถึงพระองค์ท่านเพราะนั้นในช่วงนี้ป้อมจะขอพี่เสน่ห์นะคะได้
ครับ
นำเสนอ ประวัติเพลงหรือว่า มีข้อมูลเกี่ยวกับเพลง
ครับ
ค่ะแล้วก็ได้ร้องเพลง ด้วยใจด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างที่สุดหาไม่ได้นะคะและเพื่อเทิดพระเกียรติในพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีของพระองค์ท่าน
ครับ
ค่ะซึ่งป้อมจะขออนุญาตไปเตรียมความพร้อมทางด้านโน้นและก็มอบเวทีนี้ให้กับพี่เสน่ห์เลยนะคะค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงข้าวและบวงสรวง โอ้ชีวิตน้อรู้นอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนอาทรร้อนใจ ปรากฏเกิดแล้วตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน พรพวงเทวดาขอไหว้วอน ขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา นี่พวงโลกาที่เบียดเบียนแสงแววชีวาเปรียบแสงเทียน เปรียบเทียนชิ้นแสงยามแรงลมเป่า ชีพดับอับเช้าเหมือนเงาไรดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บุญบูชาร้อยเอ็ดโรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนนาคลงรักลง โรคเกิดเดือดร้อน แรงลม โอนอวยอาวรณ์ใจ ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ ได้ทำบุญทำบุญบางก่อนได้ ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมา มามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับพลันแสงเทียนบูชาดับร้อนไฟ ครับ เพลงพระราชนิพนธ์แสงเทียน Candle Light Blue เป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรก ทรงพระราชนิพนธ์ในเดือนเมษา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครั้งดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระอนุชา เป็นงานทดลองของพระองค์ ในจังหวะบลู ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ นิพนธ์คำร้องภาษาไทย แต่เนื่องจาก มีพระราชประสงค์ ที่จะทรงแก้ไขทำนอง และคอร์ดบางตอน จึงยังไม่โปรดเกล้าพระราชทานให้นำออกมา บรรเลงในขณะนั้น ต่อมา ได้พระราชทานให้นำออกมาบรรเลง ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นางสาวสดใสวานิชวัฒนา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองศาสตราจารย์สดใส พันธมโกมล ประพันธ์คำร้องภาษาอังกฤษถวาย ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐ ณ นครกล่าวว่า สมเด็จพระอนุชา ตรัสว่าเพลงแสงเทียนนี้เศร้าเกินไป ในตอนท้ายๆ คล้ายว่าทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา ท่านจักรพันธ์ ก็กราบบังคมทูลว่าเนื่องจากเป็นเพลงบลู เพลงบลูของอเมริกันนิโกก็เศร้าๆอย่างนี้ แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่า ถึงแม้จะเศร้าก็จริง แต่ตอนท้ายของเพลงนี้ก็ต้องมีปรัชญาชีวิต ว่าจะต้องสู้ต่อไป ยังมีความหวังอยู่ ดังเนื้อเพลงที่ว่า จุดเทียนถวาย หมายบนบูชาร้องเรียน โรคภัยเบียดเบียน แสงเทียนทานทน ทานลมพัดโบย โรค ลุมเล่าร้อนแรงโรย หวนโหยอาวรณ์อ่อนใจ และจากคำสอนพระพุทธเจ้า ท่านทรงสอนว่า ให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท เพลงพระราชนิพนธ์นี้ก็เช่นกัน ให้หมั่นทำบุญ เพื่อบุญจะได้คุ้มไปชาติหน้า ตามเนื้อเพลง ตอนหนึ่งที่ว่า ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนใด ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า ครับ ครับ สวัสดีครับ